คุณสมชายคะ ถ้าป่วยนิดๆหน่อยๆ ครั้งหน้าไม่ต้องมาหาหมอแล้วนะคะ
ไม่หาหมอ จะให้ไปหาใครครับ
หมอหมายถึงว่าไม่ต้องมาถึงที่นี่ที่โรงพยาบาล เราจะไปหาคุณเองด้วยหน่วยบริการปฐมภูมิ
หน่วยบริการปฐมภูมิ
Primary Care
ฮะ Primary Care
ใช่ หลังจากนี้คุณก็ไปหา
หา
เภสัชที่ร้านขายยา คลินิกเวชกรรมชุมชน ถ้าเจาะเลือดก็มีศูนย์บริการกายภาพช่วยฟื้นฟู แพทย์แผนไทยเราก็รวม ทันตกรรมพยาบาลเราก็ร่วม
อ้าว ถ้าไม่สะดวกไปละหมอ
เราไปหาไปถึงบ้าน ดูแลให้ถึงข้างในชุมชน เราจะไปจะส่งรถไปรับ ถ้าเกิดมันจำเป็น
งานมันเยอะ แถมไม่อยากจะเจอคน
งั้นก็ลอง call มา แพทย์ทางไกล telehealth telemedicine เจอผ่านแอป ตู้ kiosk กำลังไป มีในห้าง รถไฟฟ้า ไปที่ปั๊มก็ไปได้ ห้องพยาบาลที่โรงเรียนเราก็ไป
โห เยอะ เออ แต่อย่างนี้รับยาไงอ่ะ
ส่วนยาเราก็จัดส่งให้
หืม สะดวก
สะดวก หาง่าย ไม่ยาก มานะ อยากเจอ